สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวลานที่ชลบุรีศรีราชานะคะ ชื่อว่าไร่โอบรัก ศรีราชาค่ะ อันนี้นะคะเราก็เดินจากโซนของเรานะคะ โซน A6 A7 นะคะ เดินขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอโซนนี้ นี่เลย ทุกโซนจะถูกแบ่งแล้วก็แยกออกมานะคะ ข้างบนนี้ก็กางได้อีกนะคะ กางได้อีกค่ะ ตอนนี้เราจะเดินตรงไปนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีโซน C นะคะ นี่มีลูกศรบอกเลยค่ะ โซน E F ก็จะแยกไปตามโซนเลยค่ะ ต้องจองนะคะ ไม่สามารถไปแล้วตั้งได้เลย ต้องจองเท่านั้นค่ะ
Wow.
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ที่นี่นอกจากลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีบ้านพักให้ด้วยนะ ลองสอบถามที่ไร่ดูนะคะ
Oh my God.
ลักษณะของที่ลานนี้เป็นเนินเขาทั้งหมดเป็นเขาเลยค่ะ เราจะอยู่กันบนเขาเลยค่ะ มองข้างล่างลงไปนะคะ ที่มีรถจอดนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยค่ะ เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะเดินลงไปก็จากโซนของเรานะคะ A6 และ A7 นะคะ ก็จะไปเดินลงไปขวามือเป็นห้องน้ำค่ะ จะเห็นนะคะว่าวิวนะคะ มันจะเป็นฟิลภูเขาก็จะเห็นรอบๆเป็นภูเขาหมดเลยค่ะ ดูที่ป้ายนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ E อะไรนะ F ขึ้นไปหน่อย E ลงมาข้างล่างประมาณนี้ หาที่จอดรถกันเอาเองเลยนะคะ ขวามือที่เราเห็นนะคะ นั่นคือห้องน้ำค่ะ โปร่งโล่งสบายอยู่ค่ะ ที่นี่นะคะ สิ่งที่จะบอกคือพื้นที่ในการกางเต็นท์ค่อนข้างจำกัดเนื้อที่นิดนึงนะ มุดของเราเนี่ยเอาเต็นท์ใหญ่ไปนะคะ ก็มันจะคับแคบไปสักนิดนึงค่ะ อาจจะด้วยมันเป็นทางเชิงเขาด้วยเนาะ ไม่อาจจะมีพื้นที่กว้างๆเยอะเท่าไหร่ โซนที่เขาทำทางทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นโซนที่สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ เป็นโซนโซนโซนไปเลย ต้องติดต่อที่เพจนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่งค่ะ ซ้ายมือและตอนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่กำลังสร้างค่ะ เขาว่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ ที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำที่ได้ feel ประมาณนี้เลยค่ะภูเขาภูเขาหน่อย ห้อง เขากำลังสร้างค่ะนี่เป็นสระว่ายน้ำเนาะใกล้เสร็จแล้วใครไปพักหลังนี้อาจจะได้เล่นน้ำด้วยนะ อันนี้ก็เป็นโซนกางเต็นท์อีกโซนหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจก็ก๊อปหน้าไปได้ลองถามที่ไร่ดูว่าโซนนี้โซนไหน แต่พื้นที่ก็คือแนะนำเนาะว่าเป็นเอาเต็นท์เล็กๆไป แล้วเอาเต็นท์ไซส์ XL ไป2เต็นท์ก็อาจจะเบียดเสียดกันสุดๆนิดนึง
DJ
อันนี้ก็เป็นวิวของโซน A6 และ A7 นะคะ ก็จะเป็นมองลงไปที่ผาเลย ก็จะเรียกได้ว่า โล่งตานิดนึงนะคะ สะดวกสบายและนี่ก็คือเป็นเต็นท์ของเรา2เต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์ใหญ่ทั้งคู่ค่ะทำให้พื้นที่เบียดเสียดนิดนึงเนาะแต่ถ้าถามว่าวิวสวยไหมบรรยากาศดีไหมวิวสวยค่ะ แต่แนะนำว่าถ้าเอาเต็นท์ใหญ่ลองเช็คกับเพจดีๆเนาะว่าไปกางตรงไหนได้บ้าง ถ้าไม่รู้จักกันก็อาจจะมีเคืองๆกันนิดนึง แต่นี่เราสนิทกันค่ะ ก็สามารถที่จะกางกันแบบมิดชิดใกล้ชิดอบอุ่นแบบนี้ได้ค่ะ นี่เด็กๆก็เล่นกันสนุกเลย ที่เราไปนะคะเป็นกลางมกราค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ามันก็อากาศดีๆโปร่งๆไม่ร้อนเกินไปค่ะ ขนาดอยู่บนเชิงเขาขนาดนี้ก็มีลมเอื่อยๆแบบนั่งเล่นสบายค่ะ ใครที่ได้โซนเหมือนเรานะ ก็จะได้วิวประมาณนี้เลยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะสวยนะ เรียกว่าทะเลดาวจริงๆ ข้างหน้าน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ เราก็จะได้แบบโล่งๆโปร่งๆไปเลยนะคะ ข้างล่างชั้นเราก็จะมีกางเต็นท์ได้อีกนะคะ ก็เป็นเต็นท์เล็กๆเหมือนกัน นะ พื้นที่อาจจะแคบอะเขาเรียกว่าไง หน้าแคบไปนิดนึงอะค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ จะเห็นได้ว่าวิวสวยมากนะ บรรยากาศมันได้จริงๆเนาะ ตัดมาที่ตอนเช้าเลยค่ะ ตอนเช้าก็ทำอะไรทานกัน
ป้าหนูเอา
ตอนเช้านะคะ ก็อากาศดีอยู่ค่ะ ลมพัดเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะเริ่มร้อนแล้ว อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ตอนที่เราเก็บเต็นท์แล้วก็จะลงจากเขาแล้วค่ะ เขาที่นี่ไม่ได้ชันมากนะคะ ก็คือไต่ระดับไปเรื่อยๆ ขับได้สบายอยู่ค่ะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะคะอยู่ที่คนละ 200 บาท เด็กก็ 200 นะคะ แล้วก็ต้องจองก่อนนะคะ แล้วก็มีรีสอร์ทมีบ้านพักให้ด้วยนะคะ ส่วนของคนที่มีเต็นท์ใหญ่ไซส์ XL นะคะ ก็ลองถามกับเพจดีๆนะ เพราะว่าพื้นที่เชิงเขามันจะไม่ลึก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางทางขวางกินพื้นที่กันไปได้นะคะถ้าแนะนำมีเต็นท์เล็กก็เอาเต็นท์เล็กไปก็ได้ค่ะ หรือเช็คกับเพจดีๆเนาะว่าขนาดไซส์เต็นท์วางตรงไหนตั้งตรงไหนได้บ้างค่ะ ห้องน้ำดีค่ะ มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ การจัดการห้องน้ำดีโปร่งโล่งสบายค่ะ ที่ลานนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่บนเขาด้วยนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ก็อาจจะมีแสงพระอาทิตย์ส่องอยู่หน่อยนะ ก็อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนจะได้วิวและบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ สามารถประกอบอาหารได้นะคะ มีปลั๊กไฟอะไรเรียบร้อยเลย ที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศอีก feel เหมือนเราไปเขาใหญ่เพชรบูรณ์อย่างนี้เลยค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ จะไปตั้งเต็นท์ที่ไหนไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งที่ไหนนะคะ ก็จะมารีวิวกันให้แบบ real ๆ no script แบบจริงใจสุดๆกันเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ AP Variety ค่ะ